สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาล้างฟิลเตอร์กรองแอร์รถยนต์นะครับ ก่อนอื่นให้รื้อเก๊ะนะครับ ตรงหน้า control นี่นะครับรื้อออกนะครับ ดึงออกเลยเลยครับ มันจะมีสลัก2ตัวครับ แล้วเราก็ขันน็อต น็อตจะมี4ตัวครับ ขันออกแล้วออกมาล้างนะครับ ก่อนที่ระบบแอร์ของเราจะตันนะครับ และเพื่ออากาศบริสุทธิ์ในรถของเรานะครับ เราจะได้หายใจแบบบริสุทธิ์บริสุทธิ์เข้าไปนะครับ เมื่อขันน็อตออกครบทั้ง4ตัวแล้วก็ดึงเก๊ะออกได้เลยนะครับ ด้านในก็จะมี ตัวครอบอยู่นะครับ แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็เอาฟิลเตอร์ออกมาล้างครับ เพื่อทำความสะอาดครับ ดูนะครับ ดูขี้ฝุ่น เชฟโรเลตบางตัวจะไม่มีฟิลเตอร์นะครับ เราต้องมาปาดกล่องแล้วก็ซื้อฟิลเตอร์มาใส่เองนะครับ รุ่นนี้ไม่มีนะครับ ผมจะ modify ทำเองนะครับ
No, sir!
แกะฟิลเตอร์ออกมาแล้วก็แกะพัดลมออกมาด้วยนะครับ เพื่อเอาออกมา ล้างทำความสะอาดนะครับ เมื่อรื้อแล้วก็รื้อออกมาล้างทำความสะอาดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มันจะมีน็อตเบอร์10อยู่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็หมุนออกมาแล้วออกมาฉีดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ตากให้แห้งแล้วก็เป่าโวโวทำความสะอาดนะครับ หรือเพื่อนๆมีตังก็สามารถซื้อแผ่นใหม่มาติดตั้งได้เลยนะครับ จาก Lazada แผ่นละ100 กว่าบาทครับ เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยตากแล้วเรียบร้อย เอาเข้าไปที่เดิมครับ แล้วก็เอาประกับปิดครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ช่องอานัตเซอร์วิสครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วก็คันน็อต4ตัวให้แน่น แล้วก็เอาเก๊ะเสียบลงไปครับ มันจะมีล็อกอยู่2ตัวครับ เสียบแล้วก็ทะแยงเข้าไปครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ